สวัสดีค่ะทุกคน เราเห็นรถใครคุ้นๆขี่เข้าวัดมา เอ๊ะ รถใครกัน คุ้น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 มาก คุ้นจริงๆ รถใครเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห ยังจะมาถามว่าอะไรฟอน ยังจะตามมาอีก
เกิดอะไรขึ้นก่อน
ฮะ
ใครมันรถเหมือนรถใคร
โอ้โห มีการมาถามเราอีกเกิดอะไรขึ้น เสียตี จริงๆเลยนะคะทุกคนพี่นายเนี่ย ไม่น่าเลยพี่จะเป็นคนแบบนี้ เขาเห็นรถคันนี้ขี่เข้ามาก่อนเราเนี่ย ป้ายทะเบียนคุ้นๆนะ
เอฟซี มันเป็นอย่างนี้เมื่อกี้น่ะผมเนี่ย
อืม
นอนพักผ่อนอยู่ตรงนั้น
เออ
ได้ยินเสียงรถแต่งมา มา
อ่า
โอ้เสียงรถแต่ง คุ้นมากเสียงนี้ก็เลยเดินออกมาตั้งกล้องเดินมาแต่ประตูสวัสดีครับใครมาครับ
อืม อ่า
เอฟ ซี เลี้ยวดูข้างหลังทำไมเขาไม่ลุกตามเราวะ
อ่า
คงไม่อยากถ่ายคลิปแล้วมั้งนี่
เขาหลับกันหมด ตัวเองไม่ปลุกใครเลย เออ
ผมก็ถ่ายไปแล้วล่ะคลิปหนึ่งใน เอฟซี แต่ว่าเพื่อนๆเพิ่งจะตื่น
เออ แล้วก็ปล่อยไปแล้วครับ แล้วก็ไม่ปลุกเพื่อนเลย
โอ้
อืม เราลุกขึ้นมาหัวโดขึ้นมา
อาย
เห็นน้องไอซ์เดินเข้ามา ขึ้นไปตรงโน้นเนาะ เราก็คิดว่าใครวะ ผู้หญิงมาวัด มีคนมาวัดกะจะปลุกบอกเพื่อนๆหน่อย
อืม อืม
มองอีกที เอ้า ผู้ชายมีผู้ชายมาด้วย
อืม
มองอีกทีนึงก็ยี่ตา อ้าว กัปตันนี่หว่าเฮ้ย
อ้าว
ตกใจเลย
กัปตันนี่หว่า
และอันนี้ก็ไม่ไม่ปลุกเพื่อนเลย
มาได้ยังไง ผมเนี่ยพยายามพูดเสียงดังแล้วว่าไอ้กัปตันมาแต่พวกเจ้าเฉยเลย
เดินเข้ามาเฉยเลย เหรอ ไม่จริง ไม่จริง ถ้าเจ้าพูด
โอ้ ต้อง
พูดจริงทุกคนต้องตื่นอะ
ต้องไปดูในคลิป
เหรอ
สรุปก็คือกัปตันมา
อืม
แล้วมาแบบติดต่อใครไม่ได้ด้วยแล้วดันมาถูกด้วย
ใช่ไหม ใช่ไหม โอ
โอ้โหสุดยอ้ดสุดจัด
เซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วเขาไปดูจริงๆปะอาจจะไม่ใช่กัปตันจริงก็ได้
อืม
มันต้องมีภาพประกอบ
ใช่ไม่แน่ใจว่าใช่กัปตันหรือเปล่าในคลิปนี้
ใช่ไหมเหรอ
ผมไม่ได้มั่นใจไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่รถนี่เหมือนระยองฮิ
เหรอ เออ
ใช่รถเนี่ยคือใช่แล้ว แต่ว่ากัปตันจริงหรือเปล่ามีใครยืมรถมาเปล่า
วันนี้เป็นวันแรกทุกคนในเอ่อรอบหลายปีที่โมโหพี่นายโพธิมาก
ในรอบศตวรรษ
<laughs> ไม่น่าทำกันได้เลย ไม่ปลุกไม่เรียกเลย ปกติพี่นายไม่เคยหวงคลิปเท่านี้นะทุกคนนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
อ้าวกัปตันมาได้ไงนี่ สวัสดีครับผม
โอ้โห ของแท้ทุกคนของแท้
เล่นกันแบบนี้เลย
อืม พี่นายนั่นแหละเล่นกันแบบนี้เลย อืมดู
ไป
ของแท้นะเนี่ย
เดี๋ยวอันดับแรกพา กัปตันไปซื้อซิมก่อน
พาใคร เอ้า
พี่โยว่าเมื่อกี้นี่เอ้มาได้ไงเนี่ยคิดคิดว่าเป็นงูเลยคิดว่าเป็นงูเลยเขาอ่ะนะ
โอ้นึกว่างูเลยเข้าวัดนั่นไง
เอ้มาได้ไง เลยออกเบิ้งเอางู
<laughs> ทำพระตกตื่นตกใจอีกแล้ว
พระอาจารย์คิดดู
เออ
อาจารย์ตกใจ
เพื่อนบอกว่าจะมาติดต่อกันไม่ได้ตั้งแต่เช้า
อ่า อ่า
ไม่มีซิมไม่มีเน็ตแต่ว่ามาถูก
โอ้
ผมละงงเลย
อืม
เออนั่นก็เลยตกใจว่ามาได้ยังไง
โอ้โหถ้าหนูเป็นนักมวยปั้มเมื่อกี้หนูจับทุ่มเลยเมื่อกี้เนี่ย
อืมน้องน้องปอนโกรธมากเลย
อื มโกรธมากเลย
ในเอฟ
ยังมีหน้าเบิ้ลคลิปเอากับเพื่อนอีก
ซี ยังไม่น่ามาถ่ายอีก
เออ
นี่ใน เอฟ ซี สรุปก็
มาถึงแล้วนะทุกคนเฮ้ยเซอร์ไพรส์มาถึงลาวแบบไม่บอกไม่กล่าว
เออมาได้ยังไง
ใช่
โอ้โห
นานๆเจอกันนานๆเจอกัน
มาแบบ
อันนี้ตัวจริงนะทุกคนนะเนี่ย
ครับผม
อ๋อไม่ได้วิดีโอคอลนะเนี่ย
ตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงตัวจริง
ได้ครั้งแรก
เป็นไงล่ะ
กินมาม่าก่อนนะ
เป็นไง
มาม่าต้มมาม่า
ข้ามมาข้ามมาลาวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
แล้วก็สวย
เจอเจอบรรยากาศอะไรเงี้ย
บรรยากาศดีมากเลย
ดีมากเลยเนาะ
มีแต่ภูเขาเป็นภูเขาหินแบบว่าโอ้โห
อืม ทำไมไม่จอด
แบบร้านตักน้ำไม่ได้เลย
จอดกินเฝอร้านนู้นอร่อยอร่อย
นะก็ว่าจะจอด
ก่อนถึงอ่ะ
สรุปกินกินมาม่าก่อนไหม
แล้วแต่ว่า จอดไม่ทัน
รีบอืม
หิวเหรอ
อืม
นึกว่าจะกินมาม่าก่อนผมจะต้มให้
เอาต้มเลยต้มเลย
พี่ดาจะต้มมาม่าให้กับแอดเด็ดละ
อืม เออเอากินเลยพี่เดย์แกเตรียมมาม่าไว้ห้าลังหนู
อ๋อ
อืม
มีมาม่าเยอะอยู่นะแบบเป็นถ้วยเลย
เตรียมไว้ให้
พักเลย
กล้วยหวีใหญ่สองหวีอ่ะ
พี่นาย ห้าลังถามว่าพี่นายกินไหมก็เหอะไม่กิน
ไม่งั้นก็เดี๋ยว ไปกินอะไรที่ร้านขนม
กินเฝอ
เฝอเหรอ
อะไร
ใช่
ขนมเหรอ
แล้วกินข้าวเที่ยงกันยังคะเนี่ย
อืม โอ้กินแล้วกินแล้วก็พากันมานอนเวรเนี่ย
ก็ฝากไว้ที่
อืมพักผ่อน
สวัสดีครับ
กินเฝอมา
กินตำบักหุ่ง
พี่เหรออ๋อกินข้าวอยู่นี่แหละอืม
กินเนี่ย
จ่อไวไฟ
ตอน ว่า
โอเค
เลย
จะชวนแวะท่าฝรั่ง
ค่ะทุกคน
เลยมา
เดี๋ยว
อืม
ยังจะ
ไม่แวะเหรอนึกว่าแวะก่อน
อยาก
ถ้าฝรั่งก็ไม่ค่อยมีอะไรมีที่ท่องเที่ยว เป็นเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้น
ก็พอได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปอยู่ถ้าฝรั่ง
อืม
ว่าจะแวะอยู่แต่ว่ากลัว
ถ้ำถ้ำต่างๆก็
กลับไม่ถูก
ไปเที่ยวถ้ำนางแอ่นไหม
อืม
เออถ้าแอน
ทำนางแอ่นสวยมากสวยจริงๆพี่เข้าไปแล้ว
ไปแล้วใช่ไหม
ไปมาแล้ว
ไป ก็ไปทาง
ฮะอู้พี่บ่าวก็จะไปเลย
รอให้เสร็จนะ
ไปได้
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ